เนี่ยบ่าย 2 โมง มีใครอยู่ไหมคะ บ่าย 2 มีใครอยู่ไหมคะ ไปไหนหมดคะ มายื่นเอกสารค่ะ เข้ามาแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ออกไปอีกรอบสอง นี่รอบที่สาม ก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายค่ะ เจ้าหน้าที่ไปไหนหมด หาย นี่บ่าย 2 วันอังคารที่ 13 พฤษภาคม มีใครอยู่ไหมคะ มายื่นเอกสารค่ะ